อ่ะทีนี้มาดูคนวันพุธกันบ้างคนวันพุธพุธนี่มีกลางวันกับกลางคืนนะจ๊ะ ทุกคนขาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอีฉันบอกเลยถ้าคุณทำบุญถูกที่รวยฉุดไม่อยู่ คนวันพุธกลางคืนคุณรู้ไหมว่าคุณมีของดีอยู่ในตัวคุณจะมีเหมือนแบบ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะถึงคุณจะเชื่อไม่เชื่อมันมีเองคนที่เกิดพุธกลางคืนนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้ไหว้แบบของดำให้ไหว้แบบ องค์อนุนนี่อะไรอ่ะคุณลองไปศึกษาดูนะคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้ามีที่ไหนที่มี ที่เขาไปไหว้กันน่ะใช้ของดำไหว้อ่ะทุกคน คุณไปไหว้เหอะ ไม่ได้เสียตังค์เยอะเขาจัดชุด20 บาท50 บาทอ่ะไปไหว้เลยนะคุณเจอที่ไหนคุณไปไหว้เลยคุณไม่ต้องรอดวงจันทร์เต็มดวงคุณไม่ต้องรอวันขึ้น10เท่านั้นบวก10เท่านี้ลง10เท่านั้นไม่ต้องรอ คนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าไหว้เป็นถ้าขยันไหว้ถ้ารู้ว่าตัวเองเกิดพุธกลางคืนต้องไหว้อะไรทุกคน บอกเลย สุดปัง ปังปุริเย่ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดีไม่ต้องรอให้โหราศาสตร์หรือโหรคนไหนมาบอกว่า คืนวันที่เท่านี้จะต้องเตรียมของดำกี่อย่างไม่ต้องมีเวลาไปไหว้ไหว้เลยวัดไหนมีไปไหว้เลยนะคนวันพุธกลางคืนนะไปไหว้เลย นะคะเพราะคุณมีของดีในตัวคุณไม่ต้องไปรอฤกษ์เลย แบบสะดวกเมื่อไหร่ไปไหว้วัดไหนที่มีพระราหูวัดไหนที่มีการไหว้พระราหูหรือว่ามีองค์ท่านอยู่ ไม่ต้องรอเลยทุกคนเอาง่ายๆนะทุกคนก็รอฟังว่าโหรหรือโหราศาสตร์หรือหมอดูคนไหนจะบอกว่าต้องไหว้ราหูเมื่อไหร่ แล้วไม่คิดกันบ้างเหรอว่าพระราหูที่เขาปั้นไว้ที่มันมีลูกแก้วที่มัน ต้องรอท่านถึงจะได้กินของดำจากคุณน่ะคุณลองนึกดูดีๆนะคะคนวันพุธกลางคืนมีทั่วโลกถ้าเราไม่รอเราไปไหว้ท่านเห็นไหมทุกคนท่านจะมีพลังเลย ท่านจะมีพลังนะคะเพราะฉะนั้นอยากรวยอยากปังอยากเฮงอยากถูกหวยอยากอะไรนะคนวันพุธกลางคืนไปไหว้ของดำไปไหว้พระราหูเลยไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดีไม่ต้องรอใครบอก นะจ๊ะ ทีนี้วันพุธกลางวันกันบ้างทุกคนวันพุธกลางวันนะถ้าคุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะพุธกลางวันนะคะบอกเลยว่าชีวิตนี่แบบ ไอ้ที่ติดขัดอยู่ไอ้ที่แบบว่าคนวันพุธ คือจริงๆเอาตรงเนาะคนวันพุธกลางวันน่ะมักจะมีปัญหาทุกคนสังเกตตัวเองไหม ถ้าไม่มีปัญหาก็แล้วไปนะคะก็ให้สังเกต คือมักจะแบบว่าวันพุธกลางวันน่ะมักจะมีแบบว่า คิดเล็กคิดน้อยน้อยน้อยใจ สามียังไม่ทันว่าอะไรเลยแค่เดินเฉี่ยวหน้าแค่นี้ก็แบบ อย่างเงี้ยลูกยังไม่ทันอะไรทำอะไรให้เลยก็โมโห เดี๋ยวก็มีปัญหากับแม่ผัวพ่อผัวแม่พ่อตาแม่ยายเดี๋ยวก็มีปัญหากับ ไปเรื่อยเปื่อยเลยวันพุธกลางวันคือน้อยน้อยใจ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรหยุมหยิมหยุมหยิมหยุมหยิมในใจเสมอเสมออ่ะคนวันพุธกลางวันน่ะนะคะเขามักจะมีอะไรในใจหยุมหยิมหยุมหยิมนิดนึงนิดนึง ไปได้ยินอะไรมาก็คิดว่าแต่เขาว่าตัวเองซะหมดทั้งที่จริงๆเขาไม่ได้ว่าใครเลยอย่างนี้น่ะ รับเป็นคนที่รับคิดมากอะไรอย่างเงี้ยวิธีการแก้ของคนวันพุธแล้วจะรุ่งแล้วจะดีแล้วจะเลิศและประเสริฐศรีมากๆทุกคนสวดมนต์หันไปสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต้องเยอะเลยไม่ต้องอะไรมากเลยทุกคนสวดบท สั้นๆให้ได้สักวันละบทสองบท ฝึกไม่ต้องแบบเครียดไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเยอะเองนะค่อยๆทำเดี๋ยวทำเยอะเองเหมือนอีฉันค่อยๆสวดบทน้อยๆน้อยๆทุกวันนี้ทุกคนไม่รู้โอ้3 4 5ใบชุดแบบ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่สวดไม่ได้อันนี้ไม่สวดไม่ได้มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเป็นเองทุกคนสวดไปสวดไปสวดไปเดี๋ยวเป็นเองนะคะทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้บทนี้ยังไม่สวดไม่ได้ไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ วันนี้รีบมากรีบมากหลวงพ่อหลวงพ่อหนูขอแค่นี้ไม่ได้เลยนะเฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วเอาจนจบ มันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคุณจะเป็นเองนะคะค่อยๆเริ่มนะคนวันพุธกลางวันนะคะแล้วชีวิตคุณจะแบบคือพุธกลางวันเนี่ยจะต้องแบบ smooth อะค่ะนะคะจะต้องแบบ smooth อะเขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ในความ smooth อะค่ะเพราะว่า เหมือนคนขี้ใจน้อยต้องบอกแบบนี้นะคะพุธกลางวันจะขี้ใจน้อย